หา ผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้ ยัง ผู้ชายชาติเชื้อ สู่ท้องทะเลกว้างใหญ่ ชวนเพื่อนร่วมใจ อาศัยร่วมเรือ ศิลป์ไทยวัฒนธรรมอาชีพประจำร้องรำไม่เบื่อ ยามมีดวงดีเงินได้ ไม่เก็บออมไว้ ย่อมจะไม่มีเหลือ ถึงตอนต้องนอนเจ็บป่วยไม่ดังไม่รวยใครจะช่วยจุนเจือ พอมีพอกินพอใช้ ควรให้ผู้ชมเขา ผมพระเอกเทพบัญชา โปรดเมตตา สักหน่อย ถึงรักไม่มากเหลือน้อย ขอค่อยๆมาเพิ่ม ผมเทพบัญชานะครับ รัก แฟนคลับ จนตาย ถ้าแฟนอารีไม่หนีหาย ผ ผมก็ จะไม่ ฮึกเหิม ถึงชื่อจะดัง ไปทั้งชีวิต ก็จะ ไม่คิด เพิ่มเติม อ่ะ
มันไปตามยุคตามสมัย
จะจะลาเขาก็ลาซะเห็นบอกจะลางานนี้ใช่ไหมทำให้ผมเนี่ยใจเสียไปด้วยใจสั่นเลยออกมาเนี่ย
ยังไม่ตาย
อ่ะก็จะเลิกเล่นลิเกไม่ใช่เหรอ นะเป็นยังไงอ่ะ
คนเราก็มีปลดเกษียณกันได้ เขาปลดเกษียณกันหกสิบนี่ลอกไปหกสิบสี่แล้วเลยมาสี่ปีแล้วเนี่ย ได้เดือนละหกร้อยเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะได้พันหนึ่งนะ
ฮะ
เที่ยวหน้าไปเล่น
อย่าเพิ่งเลิกอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
ไปไป
เมื่อกี้บอกจะเลิกแล้วผมใจเสียเลยอ่ะใจสั่นไม่หยุดเลยนะ
เองยังอยู่ได้ ชื่ออะไรเนี่ยในเรื่องอะ
แง่ทรายแง่ทราย
ไม่ได้เล่นเจอโควิดเข้ามาประสาทเสียหมดเลยเล่นลิเกไม่รู้เรื่องแล้ว แต่งหน้าก็ด่างมากเลยว่าตะหมงมาตอนนี้หน้าดำไปโดนไฟไหม้ที่ไหนมา หน้าไม่ติดอ่ะ
เล่นมุกเล่นมุกให้คนฮาหน่อยนะ
ไม่ไม่ไหวแล้วล่ะครับผมผมเมื่อก่อนเนี่ยไปตามสมัยเดี๋ยวนี้ให้เด็กๆเขาเล่นใช่ไหมเรามันหมดรุ่นแล้วคนที่ดูรุ่นผมเนี่ยเขาตายกันไปหมดแล้ว เนี่ยความนิยมชมชอบผมเนี่ยที่เขาเขาเล่นแล้วจำตะหมงได้เนี่ยหมดแล้วไปถามหาป้าทองกระเบนตายหมดแล้ว
เมื่อกี้ผมผมแค่เดิน
นี่ก็ เตรียมเตรียมจะตามตามป้าไปแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยแค่เดินออกมาเพื่อจะออกเนี่ยเหนื่อยแล้วอะเดินมาตั้งแต่เป็นโควิดเนี่ยมันพลังไม่เหมือนเดิม
ปีนี้จะแซยิกกันใช่ไหม
เป็นโควิดแล้วมันมันไม่มีแรงไง
ตัวตัวเองตัวเองจะแซยิกกันใช่ไหมล่ะ
ใช่
คนนี้ก็ซียิกแล้ว ซียิกแล้ววันตายนี่ชื่ออะไรนะในเรื่อง
แง่ทราย
ไม่ได้อ่านบทไม่รู้แง่ทรายชื่อหม่องแย่เป็นพม่านะเรื่องนี้เราเคยเล่นเรื่องนี้เมื่อก่อนผมเล่นนะ
พ่อแม่ไม่มีเป็นคนจนไม่ต้องพูดเยอะ เล่นตามเรื่องเขา
ไปไปไป
นะไปไหนดีอ่ะ
ไปไปไหนแล้ว
ไปหา ไปหางานทำ
รุ่นเราเนี่ย เศรษฐกิจอย่างนี้ไปทำงานอะไรลิเกทำอะไรได้ทุกวันนี้
ก็ทำอะไรก็ทำไป
ลิเกพอไม่มันทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ยเปิดลิโพยังให้ผมเปิดเลย เล่นไม่มีอะเปิด
ก็บอกว่าเดินมาเมื่อกี้เนี่ยเหนื่อยแล้วอ่ะ วันนี้ต้องจากถิ่นฐาน ไปก่อนตะวันทิ้งพรม ต้องไป อย่างผู้พอเพียง รู้ตัวต้องเลี่ยงต้องหลบ ชีวิตจะสิ้นสลายขอให้บ้านเมืองสงบ แตกแยกไม่มีหมู่เหล่า เดี๋ยวลูกหลานเราต้องเศร้านอนโศก หัวใจ ของเทพบัญชา มีความศรัทธานอบน้อม เพราะพี่พงษ์ศักดิ์ สวนศรี เขามี ระเบียบระบบ สร้างสรรค์ผลงานชั้นดี ฝีมือไม่มีวันหยุด เวทีสถานงานเด็ด ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้พบ